สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่เกม DELTA Force อีกครั้งนะครับผม ไป เริ่มกันเลย เอ้า เรามาถึงเกมเริ่มนะครับ เอ่อกระดานตัวเมืองก็จะเป็นฝ่ายบุกมา แล้วก็เปิดตัวด้วยฮอไปเลย มาฮะเตรียมตัวครับ เตรียมตัว เตรียมตัว <coughs> ดูสูงสูงก่อน ขึ้นสูงสูงก่อน ขึ้นสูงสูงจากนั้นก็กดหัวลง กดหัวลง แล้วก็ค่อยๆหัน ค่อยๆหัน แล้วก็ยิง ขึ้น ไปวนใหม่ ไปวนมาใหม่ ไปวนมาใหม่ โอเค โอเค มันอาจจะเอียงนิดนึงแต่ไม่เป็นไรครับ ขึ้นใหม่นะเราขับพอเป็นแล้ว มา <coughs> ตีวง ตีวงครับ ออกซ้ายนิด ออกขวานิดนึง แล้วก็หัน โอเค จุด A ใกล้ยึดสำเร็จครับแน่ ตรงนี้ ตรงนี้ โดนบ้างไหมเนี่ย ไอ้กระสุนหมด ไปตีวงมาใหม่ มีคนขึ้นคอมากับเราด้วย ไปครับ เดี๋ยวดูด้วยว่าเราจะขับหอไปไปได้ไกลแค่ไหน แต่จุด A ใกล้สำเร็จแล้ว อ่าฮะเขต A ยึดได้แล้วครับ ไปเขต B กันต่อ เอ่อ ไม่มีใครเลย เชิญหัวขึ้นก่อน โอ้ยโอ้ยตกตกตก กระแทกนิดนึง ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ซ่อมหน่อย ซ่อมหน่อย เออ กดซ่อมแล้ว เดี๋ยวไปตีวงมาใหม่ครับ ไป เตรียมจู่โจมจุด B เราก็ตีวงให้พร้อมครับ ไป โอ้ยเยอะเยอะ เฮ้ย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  เลี้ยวออกออกออก โอเค เอ้ย ลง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  เออลงอหอลงอหอลง โอ้ย เฮ้ย มาวันนี้เราก็มากับปืนเอ่อ smg สี่สิบห้า ครับ เฮ้ย โอ้ยถอยถอยแฟดใครวะ แฟดเพื่อนนะ โอเคเรามาทางนี้ดีกว่า เฮ้ย แหมหลบได้ครับ มีเดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวมีอีก เฮ้ยดักยิงตรงนี้ก็ดีนี่หว่า ยังมีอีก โอ้ยมีอีกนะมีอีกนะ เสียงวิ่งอยู่ข้างล่าง โอ้ยอ้าวมันปีนขึ้นมาแล้ว ได้ยินเสียงข้างล่างแต่ที่ไหนได้มันปีนขึ้นมาแล้วครับใจเย็นค่อยๆย่อง ช้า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 ๆเอ้ย
Smoke barrage ready.
เอ้ยเดี๋ยว หิวแป๊บ มาดิวะเออมันต้องมีสเต็ปหน่อยใจเย็นเพื่อน ตรงนู้นอีกตัว ไปครับ เฮ้ย อุ้ยเกือบอีกเหี้ย เฮ้ย เฮ้ย ไอหมอนี่พุ่งมา โอ้โห กระสุนหมดก่อนโชคดีไป เฮ้ยขอบคุณครับหมอ เฮ้ยลูกหมดลูกหมดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกหมดลูกหมดลูกหมดยิงคนอื่นไปก่อน <laughs> ไกลไกลไกล โอเค Say hello มีคนโดนไปครับ จุด บี หนึ่ง สำเร็จแล้วไปจุด บี สอง ต่อ เอ้ย วางก็ขี้เก็บกระสุนไปหน่อย ไหนละเยี่ยไม่โดนเลย ตรงนี้มีโอเค โอเคมีอีก โอเคถอยดีลูกครับ ระเบิด ไม่เห็นปะ ฮึบ ไม่เห็นไปอาจจะแอบอยู่ ควันมีคนเจ็บไหม มีมีเพื่อนเราเจ็บ อย่าแย่งหมอเฮ้ยแต่มันก็หมอนี่ว่ะ โอเค เฮ้ยโอ้เพียบ โอ้โหเพียบใจเย็นใจเย็นใจเย็นหมอฝากชุบหน่อยผมมีลูกอยู่ เฮ้ยผมมึงหลบได้ มาก่อนเลยเพื่อนโอเคครับ มีคนเจ็บนะแต่ไปชุบไม่ได้มันอยู่กลางดงตรงนู้นก็เพียบเลย เฮ้ยมี ใจเย็นครับรอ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 แมงวันแล้วเราค่อยปล่อยแมงวันแล้วค่อยบุกดีกว่าตรงนี้ชุบ ชุบก่อนชุบก่อนเอาคะแนนเอาคะแนนอ่า รอแมงวันครับมา ไปเฮลโล เอานี้เพื่อนไอเวนเอ้ยตกใจหมดเลย โอเคครับ ฟัน โอ้ยเยอะช่วยครับชุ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 บใจเย็นใจเย็นหมออยู่ตรงนี้แล้วไม่ต้องห่วงปลอดภัยหายห่วงครับ จุดบีก็สำเร็จแล้ว ถอยหน่อย มีคนเจ็บเยอะ โอ้ยชุบไม่ได้ตรงนี้ชุบไม่ได้ครับไม่มีควันเราไม่มีควันข้างบนข้างบน โอ้ไกลไปโอเคเขตบีเรียบร้อย รอจังหวะดีๆค่อยชุบ โอเคชุบครับ โอเค ได้ชุบได้แล้ว ชุบครับชุบครับ ชุบเลยชุบเลยชุบเลยชุบเพื่อนด้วย อ๋อเพื่อนคนชุบแล้วโอ้ยรถไอเวรขับไปดูเพื่อนเลย เคลียร์นะไปครับพวกเราบุกต่อ จุด ซีครับ โอ้ย อะไรวะเนี่ย มาทางนี้แล้วกันนะ กลางเลย บวก เราสายบุกอยู่แล้ว เช็คให้ทั่วเช็คให้ทั่ว ขอบคุณครับหมอ เฮ้ย เอ้ย หลบได้ข้างบนมีอีก เออไม่ตายก็ต่อเลือดก็ยังดี มีคนเจ็บ อ้าวศพนะ ทางนี้เมื่อกี้มี โอ้ เอ็ม จี ยะไกลไม่ work ว่ะต้องประชิดเท่านั้น เฮ้ย ไปครับ โอเคแอบก่อน ข้างบน รถใครรถเพื่อนโอเค ไปครับมีลูกด้วย เฮ้ยมีคนเจ็บเอ้า ไม่เห็นโทษทีมาแล้ว ชุบครับชุบ อ่าไปลุยต่อ
Strategic beacon ready to deploy.
อุ้ยตกใจหมดมีอีกไหม มีว่ะดีลูกครับ ฮีฮิว ดีลูกครับ เฮ้ยตรงโอ้โหไกลไป ตรงนี้เฮ้ย มา ดีลูกก่อน แล้วก็ say hello ไปตามมาเลย ไม่เจอใครวะมีโดนนะโดนโดน โอเคมาทางนี้ก่อนดัก เหมือนหลักจะเข้าเฮ้ยเพื่อน โอเคเราไปยึดจุดตีหนึ่งให้เรียบร้อยครับ ดักตรงนี้แหละมา โอเคเอาตีหนึ่งให้เรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวไปตีสองต่อ ข้างบนปะ ไม่ใช่นะเพื่อนวางจุดเกิดไว้ ตีตีหนึ่งเรียบร้อยครับไปตีสองหัวข้างล่าง ไปต่อ ข้างล่างมีอีก แหม ก็ลงไปเลยสิวะ เฮ้ย โอ้ยข้างหลัง เฮ้ยไม่ใช่จะกดแมงวันเฮ้ย มีอีกมีอีก นี่ลูกเดี๋ยวปล่อยแมงวันครับ ไปเฮ้ย แล้วเข้าทางนี้เข้าทางนี้ ไปต่อ นี่โดนแมงวันเรามานี่เอง โอเค เฮ้ยเพื่อนไอเวรกูยิงเพื่อนทำไมเนี่ย ฮิว ข้างบนหัวชุบก่อนชุบก่อน โอ้โหไม่โดน
Charlie two.
ถอย
Smoke barrage ready.
มีอีก
Strategic beacon ready to deploy.
มีเพื่อนโอเค ไปดูข้างบน นอนเหรอ หรือดูครับ ดูทางเดิม โอเค ตีสองเคลียร์ ไป ไปตีหนึ่ง เฮ้ยอย่าบัง ยิงหมด ลูกหมด แป๊บหนึ่งนะ ถอย ไปอีกทาง รีดูให้พร้อม ฮึบ ตาย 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 ยิวด้วย โอ้โห เกือบตายกู ตีหนึ่งเยอะเหมือนจะเยอะ เอ้ย มีคนมา เฮ้ย ธนูว่ะ ไปไม่ได้ โอ้ย ไม่ตาย โอเค เป็นตรงนี้ก็ได้ โอ้ย มีข้างหลัง ข้างล่าง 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 โอเค ยิงจนกระสุนหมด หมดแม็กอะ ไป เยอะเยอะ โอ้ย มันจะกด ฮิว
Strategic beacon ready to deploy.
กระสุนหมดก่อน ระยะไกลไม่ไม่ไม่ได้ผล เออ มา โอ้หลบได้ มีอีก ไอ้เหี้ยไม่ตายเลย ไป ดีลูกครับ หลังเรื่องศพ ทางไหนทางนี้เหรอ มาดิวะ ไปฮัลโหล ชุบ เอ้า แม่มีตรงนี้ดักอยู่แล้ว นี่ เกินไหมเกินไหม
Strategic beacon ready to deploy.
ดีลูก เฮ้ย โอ้ย เกือบไป ดีลูกครับ ดิว ไปข้างบนก่อน มีอีกไหม มีหมอ โอเค ไปต่อ ตีหนึ่งโอเคครับ ไปตีสอง จะชุบมันจะชุบ ไป เย้ วู้ฮู้ เดี๋ยวมาดูผลประกอบการวันนี้นะครับ กับปืน smg สี่สิบห้า ของเรานะ ไม่ใช่ทีมเราอะทีมที่ดีที่สุด โอ้วันนี้เราอยู่ที่สามนะครับฆ่าไปสี่สิบเจ็ดคน แล้วก็ตายเก้า assist สี่สิบหก ช่วยไปหกคนนะหมอทำงานน้อยมากเลยวันนี้ ลดระเบิดศูนย์ยึดธงแปดอันสุดท้ายเก้าครับ ตามนั้น